สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ จะสอนตั้งนาฬิกานะครับของ ฮอนด้าแจ๊ส ปี ศูนย์แปด นะครับ จะเจอปัญหากันเยอะนะครับ เวลาเราถอดขั้วแบตเนาะ พอถอดขั้วแบตปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาตั้งนาฬิกานะครับ ต้องมาตั้งนาฬิกาคราวนี้แหละครับ การตั้งนาฬิกานะครับ บางคนรู้ก็รู้นะครับ บางคนไม่รู้ก็ไม่รู้เลยนะครับ อันนี้ บอกเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ว่าการตั้งนาฬิกาเนี่ย มันทำไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรากดตรงนี่ครับ มันจะมีเขียนว่าคำว่า clock นะครับนาฬิกานะครับ กดค้างไว้ครับ นะครับ นี่ครับ พอมันกระพริบปุ๊บนะครับ เราก็กดตัวหน้าครับ ตัวหน้าตั้งชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ถ้าตัวหน้าได้แล้วนะครับ เราก็มากดตัวหลังนะครับ ตัวหลังนะครับ นี่ครับ กดจนกว่ามันจะได้ตามตามเวลาที่ว่าเราต้องการนะครับ พอได้ปุ๊บทำไงทำไงกดอีกทีนึงครับ นี่ เห็นไหมครับ ไม่ยากนะครับอลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ลองใหม่อีกรอบหนึ่ง กดค้างนะครับ กดค้างนะครับ ให้มันกระพริบนะครับ พอกระพริบปุ๊บเนี่ย เราก็มากดตัวนี้นะครับ ตัว H นะครับ กดเราอยากได้ตำแหน่งเลขเท่าไหร่เราก็กดหาเอานะครับ นะครับ ตามเวลาที่เราต้องการนะครับ พอตัวหน้าได้ปุ๊บเอาตัวหลังนะครับ นะครับ เสร็จนะครับ พอเราได้ได้เวลาตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็กด อีกทีหนึ่งนี่ อย่างนี้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วครับ ปกติ โอเค